สายพยมลงตาขันสำนิ้งบานวานคุณท่านยฝาฝ้าานเสียงนี้แม่ล้านสายของคุณยายแต่เขาแล้วยองของละมุนขนิงหาแต่ว่าหุนย้อนความคุณมาทับ นอนตกอับประทุมสวงย้อนห่วงน้ำกวนเนื้อว่าทำเสียจนเกี้ยงเสียงประคมแฟนจมโอ้ยมันบ่แม่นดอกยายผมหลานบ่เคยลืนด้อคือเอาแต่เล่ามายี่ยมยังนอนอยู่ล่ะแดงไงใจเหงา กว่าสาวบ,าบ่มีซ้อนบันเงิืนบ่ทันเปล่นอายุเพียนเพียงตังบังน้ำคำเยืนโตบ่มีเงินเหมือนสาวบ่มองแต่ทองก่อยค่อยห่างบางมีบ่มีเงินเพิ่ว่ากเกี่บิดเสน่หความหัก เอ้ยอกหักย้อนยิ่งลวงหลอกผมลมลินต่างกันยินยอมด้วยถวยชีวะตั้งต่อหักกันอยู่แต่หากว่าบ่พอเดือนเอาเงินน้อมื่นลอไปนจอยพชา สุนทรเอ้ยการที่เจ้าไปหาเยี่ยมเยิยนไปฝาประชานาชนเขาออยู้เย็ยนเป็นสุกกันดีพอแลูกสเสด็จพ,พ่อเสด็จแม่ประจักะสุนทรก็อมาไใ้คนออกไปเยี่ยมยานไปฝาประชานาชก็ยู้เย็ยนเป็นสุนนออกดีอยู่ดอว่ะเจ้ากัะลูกเม่ทั้งสามมาก็ดีดีแล้วแต่ฟังขําพ่อเม่ที่กก่าโอรสลาศทันเทาแต่ฟังพ่อเม่สิจาพอกับแม่เปียดดังไหม้อยู่ไกลฟังว่างกระแส จยากวันเดือนปีใดสิโครุ่มทะไลลมพ่อกับแม่คิดว่าแม่คิดเนยแม่คิดว่าอยากให้เจ้ามีผูกค้องเลี้ยงลู้ว่าจังไหนล่ะมีผูกค้องเอาลูกเอาเมียน่ะลูกเอามียขอดาเชะพยการโอเดช่าโอ้ใช่กระไดแม่ขิ้คิดว่าแม่ขิ้คงสิบปอยากได้เมียดอกยพยค่ะเอาอกใช้เป็นอยัางที่ประอยากได้เมียเจ้าเสี้ยวอย่างละลูกม่อมตันเสี้ยงผัวพยปค่ะ องซ่าสีขาวขวดจังไหนเพคะมันเป็นยังล่ะแต่นี่กี่กําเละกันยาิกันแตกสวดสวดยู่ยาวตัวพคะเอา,อา,เ,อาเมียจะาเบเกอร์ก <c oughs> ี่ละซา,ากวายจังไหนละ่ะลูกเอาว่าได้บ้างกี่ละซาก,กัประการใหญ่เอาผัวก็เหลือตั้งแต่เจ้า,ทนานเท่านั้นในสุนทรเจ้าน่ะเป็นปีชายใหญ่โมเจ้านะ่ะอายุครบยี่สิบเปร์เซาพอดีแล้วพ่อว่าสมคว้นที่ยวลูกเอาเมีย มีลูกมีเมียแล้วเดี๋ยวลูกจ้าได้เนะ δ δ าะเสดพ่อเสดแม่สุนทรก็อบอกเคยไปเล่นแซ่เล่นสาวจากักรเสียเนาะพระเจ้าการบอกเคยนะเจ้าก็ต้องเคยหลอกเพราพว่าต่อไปอนาคตเจ้าน่ะจะได้ขึ้นปกครองราชแทนพ่อกับแม่เด้๋ลูกสุนทรท้าเอาไว่าจ่าเอาต่อพ่อไข่ขาวขอ คดีเรื่องที่พอถามพอผมเอ้ยผมบอกเคยไปเล่นสาวทางใดดอกจากเธอเรื่องไม่ลูกมีเมียแต่บางวันก็อยากได้เอามาสอนดอกผมสองจากสีบาวต้นนอง นังนาดสาวใดแต่เกิดมาบอกให้ไปเกี่ยวสาวนอเจ้าเอาเอาไปนอนอเจ้าขอเห็นที่ผู้ได้แน่ย่านบ่ถืงใจพอย่านบ่ถืงใจแม่สาวใดนอจังสิสมนออกันเถ้าเอามันอาเจ้าขอแม่เคียง เดี๋ยวอนอหนอพ่อวันจะได้สดอนเสด็จพ่อเสด็จแม่วันจะกาเศร้าในเมืองกระหม่กมไม้ลายหล่นแต่บ่สมข้อหนามเสมอบางหายากสุนทรท่านพ่อท่อยากได้ลูกเดเมียดอกไปจะกาสด็จพ่อเสด็จแม่สุนทรเลยการที่เป็นกษัตริย์สร้างคลองป่างตุ้มไผ มีปีกขวาข้นบ่มีปีกซ้ายสิบินได้บ่จะไดลูกเอ้ยพ่อว่าเจ้าน่ะสมควรเสี่ยลูกเอาเมียเป็นฟังเป็นฟ้าแล้วในเมื่อลูกของเฮานะ่ะเพราะท่านหมากท่านหากักไปอามาสพวกเก่าพอเคยพาสุนท่อนไปเที่ยวเหรินสาวบ่กเสร็จเรื่องแม่พิชชาตั้งแต่เกิดได้ยามาบนท่านถ่้พาองค์ชายไปเที่ยวเหรินสาวทางไหนจ้าเที่ยดอกพิชชาแต่ว่าข้านองค์ชายอยากได้ลูกเอี่ยมี มันเบิ่งบ่อยากมันเอาบ่อยอย่างด้วยพญาขาองค์ชายมันเบิ่งจอะไดลอะอมาดเอ๊ะแต่แต่คำสุภาษิตเพิ่นก็ยังบอกไว้ว่าดูบัวให้ดูหางดูนางให้ดูแม่น่ะเด้เพ่ญาขาองค์ชายว้ายให้ขวับปากอมาดไว้ยจะไปนออกไปทั่วที่ทั่วเด่นจะไหนมาดูบัวให้ดูหางให้ดูแม่มัดนี่เมเขาบ้านไหนมาจังสันเขาว่าจังไหนสันเขาต้องว่าจังสี่ดูบัวให้ดูหาง มมา,มาเปิดดหน,นีแู่กระได้ว่าสุมอยู่ในเวียงนี้ว่างดดเนาะเอาเข้าวบาจากไหนสิแล้วอีกประการหนึ่งเด้อพยจขะนี่อีการเสียเอาผู้หญิงมาเป็นนางลูกนางแม่เนี่นะต้องสังเกตเบึง่งให้ดีเ่อเป็นสิเป็นกิริยามารยาทการไปการมาการเดินการย่างเนโดยเฉพาะการเต้นเนี่ยเต้นตัวนี่ก็สำคัญขึ้นกันตีนผมให้ลาเกี่ยงตีนสินห้ลาเพียงพยจ่ะองค์ชางอามัดอันนี้ก็ว่ว<ร>าไม่อนอีกละเพคะ คำว่าจังไดสิมาตีนผมให้ลำเที่ยงตีนสินให้ลำเพียงมื่สิได้ลูกได้ผัวนักเข่าจ๊คเทียบอย่างหนีเพี้ยงามากตีนผมให้ลำเที่ยงตีนสินให้เปิดเผยมันแมนขีดผานลูกนันไกลเอาละเอาละพอเจอยจะเมามัวบาเล็่นบาหัวอยู่นี่คุณเอ้ยพื่อเจ้าค่เมื่อวานนี่นะให้พวกเจ้าน่ะพาสุนทรโอรสของเราเนี่ย เขาไปตีคองร่องเปล่าไอ้สาวร้อยเอจิจหัวเมืองเขามาประกวดสัตัวลูกเขาน่ะเขาเคยเป็นเพื่อายักษ์เดชพียักษ์เดชพ่อบอาแบบนี้เรียกส้นสันบรรณาบอเพคะบอกได้เรียบเลยเอาเอาสาวสวยที่สุดในโลกในจีในโลกในโลกเอามว่าเผามึงบ่ชให้โลกเหรอเอากะซันก้าแฟไปสักคันรรมะไปหาตีคองร่องเปล่าเราเอจิจหัวเมืองเด้อ เพื่อที่สาวงามที่สุดเขามาเลือกเนื้อกูองค์ชายก็เรานะมาขากผู้ใดเราก็สิแต่งตามใจลูกไปทังสั้นยามัวรอสะออกเดินทางเลยทานทีแม่แล้วไปค่ะยุงขมอมสัตวไม่ใ่ค่